สวัสดีครับ ผมโค้ชเชน โฟร์ทรี ครับ วันนี้ก็ลงพื้นที่มาอยู่ในอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสวนนี้เรียกว่าสวนตาชานะครับ คือในสวนนี้เราก็จะมีการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกกล้วยปลูกนานพืชนานาชนิดเลยครับ แต่วันนี้นะครับ การที่คุณพ่อนะครับได้นำผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยครับมาใช้นะครับสองครั้งนะครับ สังเกตว่าโฟร์ซอยตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บริษัทนะครับ ได้ให้มีการทดลองนะครับ โดยนะครับพื้นที่บริเวณนี้เดิมนะครับ ผมบอกก่อนว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ยาเคมีจำนวนมากนะครับ ซึ่งการใช้ยาเคมีจำนวนมากเนี่ยทำให้ดินมันเสื่อมโทรมนะครับ ปัญหาก็คือเกิดขึ้นคือปลูกทุเรียนปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ นะครับ บังเอิญว่าเจอผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดนะครับ อย่างโฟร์ซอยนะครับ ได้นำมาใช้ในสวนทุเรียนของเราเองครับ ก็คือสังเกตว่าดินนะครับจะร่วนซุยนะครับ เป็นการปรับสภาพดินดินดีมากเลยนะครับสังสังเกตนะครับ ดินที่ได้นะครับ ก็จะร่วนซุยนะครับอ่านะครับ มีมูลไส้เดือนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า ดินดีนะฮะเมื่อดินดีแล้วต้นทุเรียนนะครับ ก็มีการเติบโตนะครับ นี่ครับโหตอนนี้นะครับ ไซส์นี้ก็คือหนึ่งปีเศษๆ แต่นะครับ วันนี้ต้นทุเรียนโตแข็งแรงนะครับ ใบเขียวสวยใบตั้งนะครับ นี่ครับ ส่วนของนะครับดูหลังใบได้เลยนะครับ โรคศัตรูพืชนะครับ ไม่มี ครับที่ปลูกสวนทุเรียนใหม่ๆครับ ให้เปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเห็นแล้วว่าช่วยผลลัพธ์ของทุเรียนหนึ่งปีเศษๆเองนะครับ ขอบคุณครับ